ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวที่สร้างรายได้ดีกว่า Alocasia นะครับ ก็คือ Colocasia นะครับ ต้นนี้ชื่อ Black Magic นะครับ ถามว่าต้นนี้สร้างรายได้ดีกว่า Alocasia ยังไงนะครับ ก็คือต้นนี้เขาจะออกเป็นไหลนะครับ ส่วน Alocasia เขาจะได้เป็นไข่นะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็กำลังไหลออกมาอีกสองนะครับ ตัวนี้ก็อีกสะอีกสองนะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งนะครับ บอกเลยว่า ใครที่อยากเลี้ยงบอนไว้ขายนะครับ ต้นนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่งบประมาณไม่เยอะนะครับ เลี้ยงไว้ขายหน้าร้านได้ครับ หรือว่าเลี้ยงไว้ขายตามบ้านก็ได้ครับ ลักษณะของเขาก็จะออกเป็นสีดำนะครับ ก้านก็ออก จะไม่ดำมากเท่า Black Color นะครับ ตัวนั้นจะดำเงากว่านะครับ ตัวนี้จะชอบแดดมากครับ ที่ทุกคนปลูกก็แดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ตัวนี้ก็ยังเอาอยู่นะครับ เจอตั๊กแตนนะครับ ตัวดีศัตรูพืชนะครับ <laughs> อ่า ต่อไปผมจะพาไปดูลูกนะครับ นี่ ดู อันนี้ก็ลูกนะครับ Black Magic อืม นี่ก็ Black Magic นี่ก็ Black Magic นะครับ นี่ก็ Black Magic นี่ก็ Black Magic นะครับ เพิ่งเพาะได้ไม่กี่วันฮะ พวกนี้เราตัดมาจากต้นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีขายไป สามสี่ ต้นแล้วนะครับ ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ แล้วก็จะพามาดู Colocasia อีกต้นหนึ่งนะครับ ชื่อว่าแนนซี่นะครับ ต้นนี้จะคล้ายๆกับ White Lava นะครับ ต้นนี้จะมีจุดสีชมพูตรงกลาง ก็ใบจะใหญ่กว่า Black Magic นะครับ ส่วนกระดูกนะครับจะเป็นสีขาวนวลนะครับ คล้ายกับแมงมุมนะครับ ราคาของแนนซี่จะแพงกว่า Black Magic นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไหลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ ไหลมานี่ครับ ได้อีกสองต้นนะครับ แล้วก็นี่ในกระถางก็ มีอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ก็กำลังจะออกไหลนะครับ ลูกเยอะกว่า Colocasia นะครับ แล้วก็นี่ต้นหนึ่งนะครับ คือพวก Colocasia นี่จะออกลูกเร็วมากนะครับ จน ใบนี้ก็เต็มฟอร์มแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นบอนกระดาษทองครับ เดี๋ยวเราพาไปดูลูกกันครับ ดูลูกแนนซี่นะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่สอง ต้นที่สามครับ ต้นนี้ออกลูกแล้วครับเร็วไหมครับ ต้นที่สี่นะครับ ต้นที่ห้าครับ ต้นนี้ก็เริ่มมีลูกแล้วครับ อันนี้ต้นแค่เล็กๆนะครับแต่ถ้าเป็น Colocasia นะครับ เราต้องรอให้อายุเขาถึงประมาณ สี่ถึงหกเดือนนะครับเขาถึงจะมีไข่ให้เรานะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้ ก็คือ สามเดือนก็ได้ลูกเลยครับ แล้วก็ ลูกก็มาเรื่อยๆครับโผล่จากดินขึ้นมาเรื่อยๆ ครับแล้วก็สำหรับราคาในการขาย Black Magic นะครับต้นเล็กจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่วนแนนซี่นะครับต้นเล็กก็จะเริ่มต้นที่ประมาณสามร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับแล้วแต่เราจะขายนะครับ หรือว่าเราจะขายในออนไลน์นะครับเราก็สามารถขายอัพราคาได้ขึ้นอีกนะครับ ครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Chlorofeel ด้วยนะครับขอบคุณครับ